กลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ ปีนี้ ปีนี้
ค่ะ
มีเรือเกาหลีลำหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อว่า ชื่อว่า Sunflower เซเว่น
ค่ะ เลขเจ็ดอะ Sunflower เซเว่น
Sunflower เซเว่น
ค่ะ
ขอเข้าเขตประเทศไทย
อืม
และเข้าเทียบท่าที่ท่าชื่อ สามสิบสาม เอ สามสิบสาม เอ อยู่ที่ไหน อยู่ที่แถวแถวราชบูรณะ แถวแถวถนนราชบูรณะ
ค่ะ กรุงเทพ
ค่อนไปทางพระประแดงนี่แหละ
ใช่ค่ะ
โอเค
ย่านๆนั้นแหละอืม
แถวแถวนั้นนั่นแหละนะครับ ไอ้เรือเกาหลีลำเนี้ย ไอ้ Sunflower เซเว่น เนี่ย มันขนปลาทูน่าสดๆมาเต็มลำเลย
อัดเต็มลำเรืออืม
อัดเต็มลำเลยมูลค่ามหาศาล
ค่ะ ค่ะ
ข่าวแว่วๆนะ ข่าวแว่วๆว่าไอ้ปลาทูน่าที่ขนเข้ามาเที่ยวเนี้ย จะส่งเข้าโรงงานผลิตทูน่ากระป๋องส่งออก
อ๋อ ใบเพื่อส่งออก อืม
เป็นผู้ผลิตผู้ส่งออกปลาทูน่ากระป๋องระดับโลกเสียด้วย
ค่ะ
ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับท่านประธาน
อืม
ประเดี๋ยวมันจะบานปลาย เอาเป็นว่าเป็นบิ๊กบิ๊กปลาทูน่ากระป๋องส่งออกก็แล้วกัน
อืม อ่า ระดับบิ๊กอะ ก็ไม่กี่เจ้าหรอกอืม
โรงงานโรงงานแม่ของเจ้านี้ก็อยู่แถวแถวสมุทรสาครนี่แหละ
ก็นั่นแหละ โอ้โห หลายเจ้าอืม
เจ้าเดียว ถ้าบอกบิ๊กก็มีอยู่เจ้าเดียว
อืม เอาเหรอ <laughs> นี่รู้เลยนะเนี่ย
ก็เทียบ เทียบท่าที่ สามสิบสาม เอ ที่ราชบูรณะก็ขนเข้าเขตสมุทรสาครก็นิดเดียวเอง
<laughs> เออ ค่ะ ใกล้ๆ
โอเค ครั้งแรกเจ้าหน้าที่ไทยก็ให้เข้าเทียบ เขาก็เทียบเสร็จสรรพเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
ค่ะ
แต่วันนั้นนั่นเองมี เอ็น จี โอ กลุ่มหนึ่ง
อืม
ชื่อเป็นทางการก็คือมูลนิธิความยุติธรรมเชิงสิ่งแวดล้อม หรือ อี เอฟ เจ
ค่ะ
อี เอฟ เจ
ชื่อมูลนิธินะคะ
โอเค
มูลนิธิ อี เอฟ เจ
เอ่อ
อี เจ เอฟ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว
อี เจ เอฟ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 
ไม่ใช่ อี เอฟ เจ อี เจ เอฟ อืม
อี เจ เอฟ
yes อืม
อี เจ เอฟ
ใช่ค่ะ มูลนิธิทำอะไรคะ
มูลที่ อี เจ เอฟ เขาได้ป้อนข้อมูลเข้ามาที่เจ้าหน้าที่ไทย บอกว่าไอ้เรือเกาหลีลำนี้ไอ้ Sunflower เซเว่น ลำเนี้ย
ที่ขนทูน่ามาเต็มลำอ่ะ
มันผิดปกตินะ
มีพฤติกรรมน่าต้องสงสัยใช่ไหม
คือต้องเข้าใจว่า เอ็นจีโอ
อืม
ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขามีเครือข่ายทั่วโลก และเขาก็ถึงกันหมด
ใช่
เขาก็แลกข้อมูลกันทั้งหมด
เขาจะจมูกเร็ว เขาจะรู้ข้อมูลอะไรต่างๆเร็ว
ไวกว่าเจ้าที่ไทยอีกไวกว่าทางการไทยอีกเขาก็ส่งสัญญาณเข้ามาที่ทางการไทยว่าไอ้เรือเกาหลีที่ขนทูน่าเข้ามาเนี่ยที่จะไปส่งให้เข้าโรงงานของยักษ์ปลากระป๋องทูน่าส่งออกนี่แหละมันไม่ค่อยดีนะกลิ่นไม่ค่อยดีนะ
ใช่ อ่ะแน่นอน อืม
ถ้าทางจะผิดปกตินะ
ค่ะ
คือต้องเข้าใจอย่าง การจับปลานอกเขตทะเลของประเทศไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่อิสระเสรีนะ ไอ้ทะเลของโลกใบนี้
ใช่มี มันมีขอบเขต
มันอาจจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็เป็นทะเลของประเทศนั้นประเทศนี้อ่ะโอเค
อืม อ่านั่นเขตแดนของคุณ
พ้นจากประเทศนั้นประเทศนี้ มันก็เป็นทะเลกลาง
สากล สากล
แต่ในทะเลกลางก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะเข้าไปจับปลาได้อิสระเสรี
มีกฎ
มันจะมีองค์กรระหว่างประเทศเข้าไปจัดระเบียบการจับปลาในทะเลที่เป็นส่วนกลาง
กำกับดูแล ใช่ มีกำหนดกฎกติกา อืม
ป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติจนเกินเหตุ
ใช่ หรือบางเจ้าเนี่ยโอ้โหลากไปอยู่เจ้าเดียวแบบนี้เป็นต้นนะคะเป็นการควบคุมดูแล
อย่างเช่นอวนลากเขาไม่ค่อยยอมกันแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
หรือไอ้ตรงเนี้ยคุณใช้เครื่องมือนั่นได้ใช้เครื่องมือนี้ได้อะไรก็ว่ากันไป
มันจะถกเถียงกันด้วยอุปกรณ์เครื่องมือด้วยอืม
อะไรประมาณนั้นเครื่องมือบางประเภทนี้องค์การระหว่างประเทศเขาห้ามใช้เลยนะ
ค่ะ ใช่ เพราะมันจะลากไปหมดแล้ว ตัวเล็กตัวน้อยอะไรไปหมดเลยอะสัตว์น้ำอะอืม
มูลนิธิ อี เอฟ เจ เขา
อีเจ เอฟ ค่ะ
อี เจ เอฟ
ค่ะ
ส่งสัญญาณขึ้นมาที่ทางการไทยไอ้เรือลำเนี้ย
ค่ะ
มันอ้างว่ามันไปจับปลาแถวแถวทะเลเกาหลีต่อเนื่องเออทะเลสากลทะเลกลาง แต่การข่าวของ เอ็น จี โอ ที่เชื่อมกันทั้งโลกเนี่ย รู้สึกว่ามันจะใช้เครื่องมือเอ่อ ที่ไม่ถูกต้องนะใช้เครื่องมือต้องห้ามนะ
อืม อ่า ห้ามที่เขาห้ามกัน
ปลาทูน่าที่จับโดยวิธีการจับที่เขาห้าม หรือจับโดยเครื่องมือที่เขาห้าม ถือเป็น ปลาโมฆะ
เออ
จำหน่ายใช้โอนในทางธุรกิจไม่ได้โรงงานไหน
เรียกว่าผิดกฎหมายอ่ะ อืม
ซื้อมาผลิตส่งออกต่างประเทศเขากีดกันนะ
โดนนะ ใช่โดนนะโดนนะ
ถ้าเขาเจอถ้าเขารู้เขาเซ็นเซอร์เขาแบ็คลิสต์เลยนะ
ไม่รับเลยอ่ะ แล้วแบ็คลิสต์ยาวเลยอ่ะ อืม
<laughs> ทีนี้ทีนี้
มันเกิดอะไร
ครั้งแรกเลยนะกรมประมงผู้คุมกฎ
เก็ตไหมอืม บ้านเรา
get หรือไม่ get ก็ไม่รู้ทำท่าจะเอออเอออวยตามตัวแทนเรือตามชิปปิ้งตามโรงงานปลากระป๋องซึ่งเป็นลูกค้าซึ่งเป็นผู้ซื้อไอ้ปลาทูน่าในเรือลำนั้น
อืมที่เขาแจ้งกันเข้ามา อืม
ทำท่าจะตีมึนเฉยๆตีเนียน
ก็ปล่อยผ่านให้ตามที่ยื่นมา
คือคือคือไม่ได้ให้ค่ากับข้อมูลจากมูลที่
อี เจ เอฟ
ที่มีชื่อว่า ความยุติธรรมเชิงสิ่งแวดล้อมสักเท่าไหร่
ค่ะ
ปรากฏว่าคณะกรรมการนโยบายประมงคนหนึ่ง
ค่ะ
เจ้าเก่าขาประจำมือพิฆาต
อืม เอาเหรอ
ดรธนพรศรียากูล
อ๋อ นี่เขาเจ้าพ่อประมงเลยเนี่ย
หนึ่งในคณะกรรมการนโยบายประมง เป็นมือทำเรื่องประมง ไอ ยู ยู โดยเฉพาะเลย
ใช่ เข้าไปแก้จนเราปลดล็อกมาได้อะ อืม
ดรธนพรก็ได้กลิ่นก็ตามกลิ่น จากข้อมูลของ เอ็น จี โอ กลุ่มนี้นี่แหละ
อืม ไปเจออะไรคะ
ขณะที่ เอ็น จี โอ ไม่ได้ฟันธงว่าผิดหรือไม่เพียงแค่บอกว่ามันมีกลิ่นนะ กรมประมงเฉยๆดรธนพร โดดลงไปซ้อมค้างลูกเรือ
อืม
ไอ้ลูกเรือเกาหลีนี่แหละ
อืม
ซ้อมค้างอยู่ประมาณสองเที่ยวเท่านั้นเองลด
อ้าว
ชัดเจนว่าใช้เครื่องมือจับปลาที่ไม่ถูกต้อง ชัดเจนว่าไอ้ไอ้ Sunflower Seven ลำเนี้ยมันไม่ใช่เรือจับปลาแต่เป็นเรือขนปลา
อืม ค่ะ
เป็นเรือที่ตระเวนรับเรือจากเรือขนปลากลางทะเล แล้วเข้าฝั่งเพื่อขายเพื่อส่งลูกค้า
อืม ค่ะ อ่า
ซอฟค้างสองสองทีท่าหลุดหมดเลย
อืม
มันก็เกิดไฟบังคับสิ เรื่องก็ถึงมือบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กเนี่ยลุงป้อมวางตัวให้เป็นมือพิฆาตประมงที่ผิดกฎหมาย
อืม ใช่ เพราะมันมีผลต่อประเทศเรานะ ถ้าเกิดต่างชาติเขารู้เนี่ย เขาก็จะมาประกาศเราได้นะคะ เราจะได้รับผลกระทบ อืม
จากดรธนพรก็เชื่อมไปที่บิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
อืม บิ๊กโจ๊กรับลูกต่อเลย
บิ๊กโจ๊กก็เชื่อมกลับไปที่กรมประมงคราวนี้เกิดไฟบังคับสิ
อ้าวกรมประมง
กรมประมงทำเฉยไม่ได้ทำเฉยไม่ได้วันที่สามมีนาคมเรือเข้ามายี่สิบสี่มกรานะ
ค่ะ
สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกรมประมงจึงมีหนังสือแจ้งให้เรือ Sunflower Seven ต้องออกจากราชอาณาจักรประเทศไทย
แต่เขามาตั้งแต่มกราแล้วนะ
อืม
เขามาตั้งนานแล้วนะ
อืม
เพิ่งมาแจ้งเขาเหรอคะ
อืมอืมอืมแล้วเมื่อสองวันก่อนเมื่อสองวันก่อนบิ๊กโจ๊กไม่ค่อยไว้ใจกรมประมงเท่าไหร่บิ๊กโจ๊กสั่งสั่งลูกน้องจัดทีมใหญ่ไปคุม
อืม สวมไปอีกทีเหรอ
ไปคุมเรือ Sunflower ออกจากประเทศไทย
ให้ออกนอกราชอ๋อเหรอ กลัวจะไม่ไปจริง
ไปดู ไปดูคลิปดังต่อไปนี้สิครับ
คือกลัวจะไม่ไปจริงใช่ไหมโหยเรือเขาใหญ่นะ
เรือใหญ่สิ
Sunflower Seven นี่ลำใหญ่มาก
ไม่ใช่เรือจับปลาแต่เป็นเรือขนปลาตระเวน
ที่ไปตะเวนรับ
ออกไปกลางทะเลรับปลาจากเรือจับปลาแถวแถวทะเล
แล้วเอามาขาย
แล้วก็ขึ้นฝั่งแล้วก็ส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์อืมตามออเดอร์เห็นนะเห็นนะอืมนะเห็นไหม
อืม ตกลงออกไปแล้วใช่ไหม
ออกแล้วสิ
อืม
ดูคลิปประกอบบนบนจอไปเรื่อยๆเขาถ่ายไม่หมดนะคือเดี๋ยวนี้ตำรวจ
เก็บข้อมูลหมดใช่ save save ตัวเอง
ตำรวจเขาป้องกันตัวเองเขาถ่ายขณะปฏิบัติการเขาจะเก็บข้อมูลไว้ทั้งหมดเขาถ่ายคลิปเลยนะ
ใช่ ถ้ามีอะไรหลุดปุ๊บเนี่ยเขายันได้
แล้วเอาโดรน
บิน
ติดกล้องขึ้นบินจากแล้วก็ถ่ายจากมุมสูงเก็บเก็บไว้ด้วยนะ
มุมสูง อันนี้เก็บรายละเอียดได้หมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ถือว่าเก็บรายละเอียดได้หมด
เดี๋ยวสักครู่เราก็จะเห็นว่าเรือค่อยๆถูกลากถูกเคลื่อนออกจาก
ฝั่ง
แม่น้ำแล้วก็ทะเลประเทศไทย
ท่า ใช่ค่ะ ออกจากท่าเทียบเรือ
นี่เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
นี่ไปแล้วนะ ไม่ย้อนกลับมาแล้วนะ
นี่นี่
ไม่ได้แอบย้อนกลับมานะ
ตามประกบถ่ายภาพตลอดเลย
ถ้าลองโจ๊กได้ดูแล้วใช่ไหมว่าไม่ได้แอบย้อนกลับมานะ อืม
<laughs>